ก็อีกหนึ่งจุดที่คนจะต้องแบบมาถ่ายรูป <laughs> ซึ่งจุดนี้เราก็
ค่ะว้าว สวยมาก ใครที่แบบว่าอึดถึกทนในการถ่ายรูปก็
ครับ ครับ
จัดเต็มได้ถ้ามา
<laughs> ได้ เราใช้ดอกไม้สดประมาณสามตัน
โหช่วงแสงเย็นๆอย่างเงี้ยเหมาะมากถ่ายรูปหูนี่ต้องเตรียมชุดมาเปลี่ยนสักกี่ชุดดีพี่โจ สดชื่นรับลมธรรมชาติเราอยู่กันที่บึงไมตรีจิตคุณผู้ชมและเราจะไปแบบนี้โอ๊ยปวดหัวเขาชวนมาดูดอกไม้ในป่ายูคาลิปตัสเราต้องเข้าไปข้างในโอ้สวยงามโหสวยมากทำไมมันสวยอย่างนี้นี่ต้องหาเจ้าของหน่อยอ้าวพี่โจ้สวัสดีค่ะโหพี่โจ้นั้นมาเจอในสวนดอกไม้เลยนะคะ
ครับผม อันนี้ special มาก <laughs> ปกติตรงนี้นี่คิวแน่นแบบไม่มีว่างเลยทั้งวัน
ค่ะสวยมากคุณผู้ชม อุ้ยมาพอดีเลยคิวว่างพอดีเลย
ครับ <laughs> วันนี้มาคิวว่างพอดีเลยครับผม
<laughs> พี่โจ้เห็นบอกว่าจะชวนมาถ่ายรูปในป่าค่ะนี่คือแบบส่วนหนึ่งเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่คนนิยมมาถ่ายถ่ายภาพกัน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เตรียมจุดถ่ายรูปเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ จุด
ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถเดินถ่ายได้ทั่วๆบริเวณ ตรงนี้จริงๆแต่เดิมมันเป็นอ่าแหล่งปลูกยูคาลิป
ค่ะ
แล้วเราเอามาพัฒนาให้มันเป็นพื้นที่จัดนิทรรศการ
อ่า
ฮะ
จริงๆแล้วอันนี้คือเป็นนิทรรศการอะไรพี่โจให้แอบ
อ่า
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ตั้งชื่อว่ารักดอก Floral Destination นะครับซึ่งอันนี้เราใช้ธีม
ค่ะ
Hidden The Hidden เนี่ยเป็นเป็นการจัดงานครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงานนี้แต่เดิมเนี่ยเราพัฒนารูปแบบงานมาจากตอนที่ไปจัดงานรักดอก Floral Week ที่หัวตะเข้ ตอนที่เราทำตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าอ่าคนไทยน่าจะอยากมีสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงที่ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเออถ้าเราพัฒนาสถานที่สักที่หนึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวในช่วงที่คนไทยไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดี
อืม
ก็เลยพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะอย่างที่นี่เนี่ยจะแตกต่างจากที่รักดอกที่หัวตะเข้เพราะว่าที่นี่คือแบบว่าอยู่ในป่า
ครับ ใช่ครับผม
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่โจที่เนรมิตให้กลายเป็นนิทรรศการรักดอกที่นี่ค่ะ
เฉพาะที่จัดนิทรรศการเนี่ยคือ หก ไร่ไม่รวมที่จอดรถ ซึ่งจอดรถได้เป็นพันคันเลยด้านนอกนะครับแล้วก็มีร้านอาหารมีร้านค้าเนี่ยอยู่ด้านนอกพื้นที่ด้วยส่วนหนึ่งครับผมฮะ
ค่ะ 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 อ่ะโซนนี้เป็นโซนส่วนหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเห็นพี่โจบอกว่าคือมีหลายโซนมากให้ถ่ายรูปคือใครเป็นสายแบบชอบถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจคือมาที่นี่ครบจบเลย
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
มีกี่โซนคะพี่โจค่ะที่นี่
จริงๆมันก็แบ่งเป็นสามโซนใหญ่ๆ แต่ว่าจุดที่คนนิยมถ่ายรูปก็จะมีจุดที่เป็นภูเขา
จ้ะ
ซึ่งเราใช้ดอกไม้สดเนี่ยประมาณสามตัน
โห
นะครับ
ค่ะ
มาทำเป็นภูเขา ซึ่งก็จะเป็นสีม่วงที่คนหลายๆคนเคยเห็นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีบางโซนก็จะทำเป็นออทัมบ้างนะครับจะเป็น
ค่ะ
แล้วก็จะมีจุดเล็กจุดน้อย ซึ่งเป็นสไตล์แคมปิ้งนะครับที่นี่
ค่ะ
ฮะ
อืมอย่างโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือจะเป็นแบบสไตล์สีชมพู อันนี้คือแบบกลิ่นไอมาจากอะไรคะพี่โจ
จริงๆคือทำ
โซนนี้
wedding มาก่อน
อ๋อ เรื่องของเรื่องคือแบบนี
<laughs> ก็เลย ก็เลยอยาก้จะมีซีนที่มันดู wedding wedding เนี่ย
ค่ะ
มาเป็นไฮไลท์มาเป็นไคลแม็กซ์ของของงานคืองาน wedding มันเป็นงานของของความสุขอ่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เลยอยากให้มันมีภาพจบ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นซีนสุดท้ายจากจากทั้งหมด ยี่สิบ ซีนเนี่ย
ค่ะ
ของนิทรรศการเราก็เลยอยากให้ไฮไลท์ตรงเนี้ยมันดูมันดูเป็นไคลแม็กซ์นิดหนึ่งฮะมันก็เลยออกแบบให้มันสีสันแบบ
อืม มันหวานด้วยแล้วก็สดใส
สดใสนะครับถ่ายรูปแล้วให้ตัวคนดูแบบมีออร่าประมาณนั้น
โอ้โหตายละ ถ่ายแล้วรู้สึกเหมือนเจ้าสาวอ่ะอ่ะ
ครับผมครับ
จากโซนนี้ที่เป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่โจจะพาไปดู
ครับ
หลายๆโซนคุณผู้ชมบอกเลยวันนี้จุใจแน่นอน อยากให้มาเที่ยวกัน
ครับ
เพราะว่านิทรรศการนี้เขาอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งไม่ต้องกังวลนะจ๊ะอ่ะ
ครับ ครับผมครับ
ไปเดี๋ยวไปกันเดินคุยกับพี่โจมาเรื่อยๆค่ะพี่โจบอกว่านี่ก็มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์อีกแล้ว
ครับ ครับก็อีกหนึ่งจุดที่คนจะต้องแบบมาถ่ายรูป <laughs> ซึ่งจุดนี้เราก็ถ่ายรูปได้
ค่ะว้าว
สองสาม จุดนะครับเผื่อ
สวยมาก
เผื่อท่านไหนที่ไม่ได้คิว
ค่ะเพราะว่านิทรรศการคือถ้ามืดมากพี่โจบอกว่าไม่แนะนำคือมันปิด
ครับผมแสงมันหมดแล้วก็ถ่ายรูปไม่สวยนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้เขามาถ่ายรูปได้รูปสวยๆกลับไปนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ อุ้ยสวยมากพี่โจ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ดอกไม้ซึ่งตอนตอนทำอ่ะเราใช้ดอกไม้สดประมาณสามตัน
โอ้
นะครับเพื่อมาทำภูเขา
ค่ะ
สีม่วง
แล้วก็อันนี้ก็คือมันก็จะไปตามเวลาของเขาเขาก็จะมีเหี่ยวมีอะไรบ้างใช่ไหมคะพี่โจ
มันก็จะมีเหี่ยวเราก็จะขึ้นไปเอ่อเก็บสีบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อให้มันยังอยู่ในสภาพจนหมดนิทรรศการนะครับผมฮะ
ค่ะ อุ้ยสวยมากคุณผู้ชมสีม่วงแล้วแบบ
ฮะ
ช่วงแสงเย็นๆอย่างเงี้ยเหมาะมากถ่ายรูป
ครับ
ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์คนที่จะมาถ่ายรูปเขาจะมาถ่ายตรงนี้ส่วนใหญ่จะต้องอยู่ตรงไหนคะพี่โจที่เราจะเห็นมุมที่ดีที่สุด
ส่วนใหญ่เขาก็จะให้เข้าคิวแล้วก็จะลงไปไปยืนใกล้ภูเขาให้มากที่สุดนะครับ
พอออกมาแบบดีไซน์อย่างที่เราแบบหวังไว้แล้วก็คนตอบรับดีพี่โจรู้สึกไงบ้างคะ
มันก็ดีใจอยู่ <laughs> ทำงานเราก็อยากได้การยอมรับจากจากคนที่มาเห็นชิ้นงานของเราแล้วเรามันก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะพัฒนางาน
เออ ค่ะ อืม
ต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ไหนๆมาแล้วคุณผู้ชมเราจะขอดื่มด่ำสักนิดนึงกับภูเขาดอกไม้
เอาไปยืนอยู่ใกล้ๆ
มีชื่อไหมคะพี่โจตรงนี้มีชื่อไหมคะ
ครับ ตรงนี้เหรอครับผมจะเรียกว่า Indigo Mouse ครับก็เหมือนกับ
Indigo Mouse
คือมันเป็นสี indigo ก็คือสีครามแหละแต่ไปไปมามาพอโดนแดดเลียไปเรื่อยๆ
ค่ะ
<laughs> โดน
อ๋อ
พ่นสีไปเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นสีม่วงคนก็จะเรียกว่าภูเขาสีม่วง
อุ้ยสวยมาก
ครับ
ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยคุณผู้ชม
อ่า
นี่เราก็การตกแต่งรอบๆให้มันแบบมีความแบบกลมกลืนอย่างเงี้ย
ครับเราก็จะใช้ต้นไม้
ค่ะ
มาผสมอยู่บ้างครับผมฮะ
ค่ะ นี่สวยมากคุณผู้ชมดูสิอุ้ยข้างล่างแอบแบบเหมือนเห็น
ครับ
แสงแดดอะที่สะท้อนผิวน้ำอะ
ครับ
ก็สวยไปอีกแบบ
ครับ
อ่า จากตรงนี้เป็นภูเขาค่ะคุณผู้ชม พี่โจบอกว่าเดี๋ยวยังมีอีก ไม่หมดแค่นั้น
ครับ
ใครที่แบบว่าอึดถึกทนในการถ่ายรูปก็
ครับ ครับ
จัดเต็มได้ถ้ามาที่นี่อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะพี่โจอีกนิดเดียว
<chuckles> ได้ได้ ฮะ ครับก็เดี๋ยวจะไปโซนนะครับ ที่จะเป็นโซนแคมปิ้ง
ม่วงแล้วคุณผู้ชมเรามาดูแบบความขาวๆละลานตา
จริงๆมีครบแม่สีมีครบที่นี่
โอ้โห
นะครับ
พี่โจจัดให้ทุกสีจริงๆ
ฮะ จริงๆถัดไปด้านด้านข้างซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอ่าสไตล์
ค่ะ
autumn สีส้ม
โอ้โห
มาตรงนี้ก็จะขาวๆ
ค่ะ
อ่านึกถึงฉากแวมไพร์ Twilight ที่แบบ
นี่
อ่านางเอกเขาเข้าแต่งงานกันกับพระเอกเงี้ย
อ่า อุ้ยสวยมาก
อ่าก็จะเป็น inspire มาจากตรงนั้น
ค่ะ อุ้ยนี่ต้องเตรียมชุดมาเปลี่ยนสักกี่ชุดดีพี่โจทุกสีเลยมั้ยคะเนี่ย
ก็ เห็นลากกระเป๋าเดินทางกันมาหลายคนเหมือนกัน เอาชุดมาเปลี่ยนที่นี่
<laughs>
แต่เรามีห้องให้เปลี่ยนชุดได้นะครับ
ค่ะ โอ้โห
เตรียมให้เลย
มี
เข้าใจเข้าใจนัก
จัดเต็ม
นักท่องเที่ยวมากว่ามานี่ชุดเดียวไม่พอ เราก็เลยมีมีห้องให้เปลี่ยนชุดได้ในในพื้นที่ใกล้ๆตรงนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างโซนนี้เป็นโซนแคมปิ้งใช่ไหมคะพี่โจ
ใช่ครับผม
แบบ inspiration ในการจัดแคมปิ้งขึ้นมา คือแบบว่า
คือมันเหมือนเป็นเทรนด์ช่วงนี้เนี่ย คือเอาจริงๆนะ
อ่า
เราเห็นคนไปถ่ายรูปกับกับเต็นท์กับแคมป์ที่สวยๆ
ค่ะ
เราก็อยากมีรูปแบบนั้นนะสำหรับคนที่อยากได้แค่รูปถ่าย เราก็เลยมองว่างั้นก็ทำเต็นท์ขึ้นมาให้คนถ่ายรูปเล่น
ค่ะ อ๋อ
เต็นท์เสร็จก็มีอ่างให้อาบน้ำ outdoor อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาบแห้งนะครับสะอาบแห้ง
โอ้โห ลอง <chuckles> พี่โจ แต่ถ้าลงเปียกๆตรงเนี้ย
<chuckles>
เปียกเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าน้ำจริงก็มีนะครับ <laughs> แต่ไม่แนะนำ
<laughs>
เห็นไหม
สวยงาม คือทุกคนที่เข้ามาตรงเนี้ยคือจะได้ถ่ายรูปหมด แต่ก็จะมีการจำกัดเวลานิดนึงคุณผู้ชม
<laughs>
เพราะว่าพี่โจบอกว่าตอนแรกคือรับไม่ไหวเหมือนกันคนเยอะมาก
คนเยอะคนเยอะ คือถ้าไม่มีคิวอ่ะจะถ่ายนานแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้ามีคิวเราก็อยากจะให้เผื่อแผ่กับคนที่เขารอคิวอยู่
ค่ะ อืม
ก็อยากให้ถ่ายจากจุดละสองนาที
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วถ้าไม่มีคิวเราก็กลับเข้าไปถ่ายต่อได้ครับผมอ่า
พี่ พี่โจหนูว่าหนูเริ่มเหนื่อยอะค่ะ ที่นี่ไม่มีของกินเลยเหรอคะ
อ่า
ให้หนูเดินเลยอย่างเดียวเลย
ก็ จะมีอาหารอ่าอาหารว่างแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ
อยู่อยู่ตรง
ค่ะ
center อยู่ตรงกลางของพื้นที่จัดงานนะครับ
อ๋อ เป็นฮอลล์กลาง
สำหรับอ่าคุณผู้ชายที่มากับคุณผู้หญิงที่ขี้เกียจเดินตาม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอ่าเตียงผ้าใบให้นอนรอได้
<chuckles> เดี๋ยวเราต้องไปโซนนั้นแล้วคุณผู้ชมของกินเรียกร้องค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
เพลินตาเพลินใจกับการถ่ายภาพนะคะ ต้องบอกว่า อื้อฮือ ชอบมาก แล้วก็แต่ละจุดที่พี่โจ้บอกว่ามีการให้ถ่ายภาพในนิทรรศการนี้เนี่ย คือมันมีธีมที่แตกต่างกัน
ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วพี่โจ้ เลยมานั่งพักจิบเครื่องดื่มนิดนึง
ครับผม ครับสำหรับใครที่เดินถ่ายรูปจนเหนื่อยแล้วเนี่ยก็มานั่ง
ค่ะ
relax หรือบางคนเนี่ยมาหลับได้เลยนะครับ บางคนก็หิ้วคอมพิวเตอร์มานั่งทำงานที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาแล้วเนี่ยท่านไหนมารอแฟนที่กำลังสนุกกับการถ่ายรูปอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเครื่องดื่มนะครับ soft drink นะครับจำหน่ายอยู่ด้านในกับอาหารว่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็ยังคงต้องรักษาระยะห่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ หรือว่าเรามีเจลแอลกอฮอล์นะครับให้บริการเรียกว่าทุกจุดเลยในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่แมสนิดนึงระหว่างที่เดินเดินไปตามจุดต่างๆนะครับเที่ยวให้มีความสุขแล้วก็มีความระวังตัวนิดนึงในการท่องเที่ยวแค่นั้นเองครับ
อืม ค่ะ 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 พี่โจ้อยากให้พี่โจ้เชิญชวนคนที่อยากจะมาถ่ายรูปที่นี่
ฮะ
มาชมนิทรรศการที่นี่สักหน่อยค่ะพี่โจ้ค่ะ
ครับ ครับก็จริงๆแล้วเอ่อนิทรรศการของเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่เป็นแรงบันดาลใจของหลายๆคนให้ให้ต่อสู้กันต่อไปอย่างผมเนี่ยทำ
ค่ะ
wedding แล้ว
ค่ะ
มันเจอปัญหาเราก็พัฒนาจากงานที่เราถนัดเนี่ยมาเป็นนิทรรศการดอกไม้เพราะฉะนั้นคิดว่าทุกคนที่เจอปัญหาวันนี้มันมีทางออกหมดแหละเอาเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดลองดูว่าเราต่อยอดอะไรได้บ้างจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากอาชีพของตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้สนุกกับการท่องเที่ยวครับยังไงก็ฝากเพจรักดอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออัปเดตข้อมูลต่างๆนิทรรศการใหม่ๆของเราในอนาคตด้วยครับผมฮะ
ค่ะ อย่างวันนี้ที่เรามาพี่โจ้ให้บอกพิกัดนิดนึง เพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะสนใจ
อ่าอันนี้จะตั้งอยู่ในบึงไมตรีจิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาเนี่ยเวลาเวลา
ค่ะ
search หาก็ search Google บึงไมตรีจิตเลยก็จะจะขึ้นเป็นบึงไมตรีจิตแล้วก็เข้ามาข้างในครับก็จะเจอกันนิทรรศการครับ
ค่ะ ค่ะ พี่โจ้ค่ะ นิทรรศการเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่โจ้
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงอ่า ห้าโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ตรงกับวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเราก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้านะหกโมงครึ่งนะครับตอนเช้าจนถึง
ค่ะ ค่ะ
ห้าโมงเย็นเผื่อใครอยากมาถ่ายรูปเอาแสงเช้าๆ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้มากๆเลยค่ะ ที่พาชมนิทรรศการรักดอกที่ถือว่าเป็นกระแสมาตั้งแต่ตลาดหัวตะเข้คราวนี้มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวกันอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่โจ้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของลุยกองข่าวลูกปัดและพี่โจ้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า